X Series 4 ประตู ตัวสูงเกียร์ออโต้วันนี้มีเข้ามาแล้วนะครับ ตัวรถสีขาวเกียร์ออโต้ด้วยเลขไมล์60,000 โล ปี 2022 ราคา 755,000 บาทได้ยางใหม่ 4 เส้นนะครับ ฟรีค่าจัดค่าโอนส่งถึงหน้าบ้านทุกที่นะครับ มาดูกันนะครับเจ้าคันนี้นี่เลยนะครับ รถใหม่แท้แน่นอนนะครับ เอาเข้าศูนย์อีซูซุให้เรียบร้อยแล้วนะครับพลาสติกคลุมด้านบนยังอยู่เลยเจ้าของเดิมรักษารถดีมากภายในนี่ยังกับ รถหมื่นโลนะครับ ถึงแม้จะเลขไมล์60,000 โล แต่ภายในสวยมากนะครับ X Series ภายในก็จะเป็นโลโก้แดง แล้วก็เดินด้ายแดงทั้งเบาะทั้งพวงมาลัยแบบนี้นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของ X Series อยู่แล้วนะครับ ด้านหลังนะครับก็เป็นเบาะหนังเช่นกันที่สำคัญนะครับ ได้แอร์หลังมาด้วยนะครับ X Series ตัวนี้มีแอร์หลัง ผู้นั่งโดยสารตอนหลังไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ มีแอร์หลังให้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วที่หล่อขาดไม่ได้ก็จะเป็นเจ้า roll bar ที่มีมาให้แต่กำเนิดเอกลักษณ์ X Series แบบนี้แหละครับ ถ้าเทียบกับ Toyota ก็จะเป็น Rocco นี่แหละนะครับ ตัว Isuzu ก็จะเป็น X Series นะครับ สติกเกอร์คาดแบบนี้มีมาให้เรียบร้อย กล้องถอยหลังมีมาให้เรียบร้อย โลโก้ X Series บ่งบอกความเป็นสปอร์ตแบบนี้นะครับ มาดูกันนะครับ อาร์คซ้ายขวาเดิมสนิทแน่นอนมาดูด้านในกันนี่นะครับ ดูความใหม่ของรถนะครับ นี่เลยแม็กไลเนอร์ไม่ผ่านการบรรทุกหนักมาแน่นอนนะครับ มาดูด้านข้างกันบ้างนะฮะด้านข้างก็จะล้อก็จะเป็นขอบ 18 สีดำแบบนี้เฮียหมูจัดยางใหม่ให้ไปแล้วนะครับ 4 เส้นนะครับเปลี่ยน 4 เส้นนะไม่ได้เปลี่ยนแค่เส้นเดียว ยางเวลาเปลี่ยนต้องเปลี่ยน 4 เส้นแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวรถเป็นสีขาวมุกนะครับ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่สนใจนะครับเครื่อง 1.9 เกียร์ออโต้แล้วเป็นตัวท็อปแบบ X Series แบบนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 755,000 บาทเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ถ้าเป็น X Series มี 1 เดียวเท่านั้นนะครับ มาทดลองขับมาดูรถตัวจริงนะครับ ได้ที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรารถใหม่ๆ แบบนี้เฮียหมูจัดให้เหมือนเดิมครับ